สวัสดีครับก็พบกับช่อง Ta aoi Channel เช่นเคยวันนี้จะมารีวิวนะครับไฟนะครับ DLR นะครับเป็นไฟแบบสองสเต็ปนะครับมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับนะครับของผมยาว สามสิบ เซนนะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับสั่งซื้อใน Shopee มานะครับเดี๋ยวผมจะทดลอง ต่อไฟ ระบบให้ดูนะครับ ก็ต่อ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับเข้าแบตเตอรี่นะครับหรืออะแดปเตอร์แปลงไฟ นะครับที่เหลือใช้จากโน้ตบุ๊กก็ได้ครับถ้าเป็น สิบสอง โวลต์สามารถใช้ได้ที่มาเสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กนะครับ เราลองดูวิธีการ ต่อกันเลยนะครับ นะครับสายทั้งหมดก็จะมีสามสายนะครับ สีแดงนะครับ ก็จะเป็นไฟ ไฟทั้งคู่สิบสองโวลต์เข้านะครับ สีเหลือง สีเหลืองจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวนะครับมันจะวิ่งนะครับ สีแดงจะเป็นไฟหรี่นะครับที่ติดตลอดนะครับสีดำกับเส้นนี้ก็คือกาวนะครับเราก็ต่อเข้าไป นะครับกาว ของแบตเตอรี่นะครับสิบสองโวลต์ เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ทำการพันเข้าไปเลยนะครับ จากนั้น เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาต่อขั้วบวกนะครับ สีแดงจะเป็นไฟหรี่นะครับจะเป็นไฟสีขาวนะครับ ต่อกันเลยนะครับปึ๊บ นะครับนี่ผมต่อแล้วแต่ยังไม่ได้เสียบ ไม่ได้เสียบตัวอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ ปั๊บเสียบแล้วครับ มันจะติดแล้วนะครับ นะท่านผู้ชม ปึ๊บ จะสว่างมากเลยนะครับ ขออนุญาตพันนะครับจะมือจะบังไฟนิดนึง นะครับถ้าเราต่อไฟเลี้ยวเข้าไปด้วยเส้นสายสีเหลืองนะครับต่อเข้ากับขั้วบวกพร้อมกับ ที่ไฟหรี่ต่ออยู่แล้วนะครับปึ๊บแล้วต่อไฟมันจะวิ่งครับตึ๊บนี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับไฟมันจะวิ่งสมมติว่าเรา ตบสวิตช์คันโยกของ ที่แกนพวงมาลัยครับ ตบสวิตช์ไฟเลี้ยว ลงปุ๊บมันก็จะไม่ติดพอตบขึ้นนะครับ ก็วงจรก็จะทำงาน ปั๊บแบบนี้ครับก็จะติด นี่นะครับไฟหรี่ก็จะดับ นะครับเมื่อเรา ตบ คันสวิตช์ไฟเลี้ยวออกนะครับไฟหรี่ก็ไฟหรี่ ไฟหรี่ก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับก่อน นำไปติดตั้งท่านที่จะซื้อไปติดตั้งก็สามารถซื้อไปได้นะครับ ประดับเพื่อความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการ ขับขี่นะครับ จะได้มองเห็นระยะไกลๆ มันสามารถตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ มันสามารถถอดได้ นะครับผมผมขออนุญาตปิด ไฟก่อนนะครับ นะครับ มาดูภายในกันมันมีอะไรบ้าง จะรื้อให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไร นี่นะครับ มันจะมีขั้วตรงนี้อยู่นะครับ ผมดึงออกมาแล้ว มันจะหยอดกาวไว้นะครับ ผมแงะออกมานะครับด้วยความอยากรู้ฟึบมันจะดูนะครับ มันจะมี นี่ครับ วงจรอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวก ไอ ซี controller นะครับ นะครับ แล้วก็จะมี แอล อี ดี นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะกลับได้ดู นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางนะครับ นี่ครับ แอล อี ดี มันจะมีสอง สองตัวนะครับ นี่ครับ สีเหลืองกับสีขาวนะครับ เราก็สามารถตัดให้มันสั้นได้นะครับ ตามระยะที่เราต้องการ แล้วก็ มาตัดสายนี่ตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ยเราก็ตัดได้นะครับ ตัดให้มันสั้นเท่ากับสาย แอล อี ดี ตัวนู้นนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันสั้นลง นี่ก็เป็นยางเฉยๆนะครับเนี่ย สามารถสอดเข้าไป แค่ยาง ยางที่สามารถ ให้ความยืดหยุ่นบิดคล้อง คล้องโค้งงอนะครับ โทษทีนะครับ โค้งงอได้นะครับ ตาม ตามรูปแบบที่เราจะโค้งตามลักษณะไฟที่เราจะไปติดนะครับ ก็มารีวิวนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ท่านที่ต้องการจะซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ ผมซื้อมาเนี่ยครับ ตอนไอตัวนี้ สามสิบ เซน ราคาอยู่ที่ สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สามร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เราก็สามารถหาซื้อกันมาใช้ได้นะครับ ราคาที่ ย่อมเยานะครับ ไม่ ไม่แพงมากจนเกินไป ก็สามารถซื้อมาติด เล่นนะครับ ลองดูท่านที่ชอบงาน ดี ไอ วาย นะครับ สามารถเอามาใช้ได้ นี้ผมก็จะทำการ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หรือมาให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ยัดเข้าไป นี่ครับ ยัดเข้าไปในรู นะครับ ค่อยๆยัดเดี๋ยว material มันแคกนะครับ ก็มีตัว ไอ ซี อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ประคองมันเข้ารูเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ยัดเข้าไป นะครับ ก็มีสายสามเส้นนะครับ ก็มารีวิว ให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ เป็นไฟ DLR นะครับ หรือว่าไฟเลี้ยว 2 สเต็ปนะครับ เป็นไฟเส้นลอง หาข้อมูลกันดูนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ถ้าซื้อก็ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้นะครับ ผมก็ ซื้อมาใน Shopee นะครับ นะครับ ทดลองให้ดูอีกทีนะครับ ดูแกะแล้วมัน material มันแข็งหรือเปล่าอาจจะ หลุดก็ได้นะครับ นี่ครับยังติดเหมือนเดิม นี่นะครับ อันนี้ผมต่อเฉพาะไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นวิ่งครับ วิ่งลักษณะฟึบฟึบแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไฟหรี่ก็สีแดงนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Ta aoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า